สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงมากในโลกออนไลน์เลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นเรื่องการปะทะกันของแรปเปอร์ค่ะ แวนด้าจากกัมพูชากับฝั่งไทยก็คือยังโอมแล้วก็อิลสลิก
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องนี้มันมีชนวนมาจากสถานการณ์ตรงชายแดนที่ค่อนข้างตึงเครียดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราใช้คุยกันวันนี้หลักๆ ก็มาจากคลิปข่าวของช่อง 8 นะคะ
ครับผม เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองสำรวจดูว่าแก่นของเรื่องนี้มันคืออะไร ข้อกล่าวหาจากฝั่งแวนด้าเป็นยังไง
แล้วฝั่งแรปเปอร์ไทยเขาตอบโต้กลับยังไงบ้าง แล้วก็ปฏิกิริยาจากสังคม โดยเฉพาะฝั่งไทยเนี่ยเป็นแบบไหน
ใช่ครับ ตามข้อมูลที่เรามีเลย
งั้นเราเริ่มตรงจุดที่เป็นประเด็นเลยดีกว่าค่ะ คือคลิปที่แวนด้าโพสต์ออกมากล่าวหาว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
ครับ ตรงนี้น่าสนใจมากคือแวนด้าหรือชื่อจริงวันดามัน เจ้าของเพลงดัง Time to Rise นะครับ
ค่ะ
เขาโพสต์คลิปหนึ่งออกมา พูดในฐานะเหมือนเป็นพลเมืองกัมพูชาคนหนึ่ง
อ๋อ ไม่ใช่ในนามศิลปินอย่างเดียว
ใช่ครับ เนื้อหาหลักๆ เลยคือเขากล่าวโทษว่าฝั่งไทยเนี่ยเริ่มความขัดแย้งก่อน
อืม
แล้วก็มีการตั้งคำถามด้วยนะว่าทำไมไทยถึงปฏิเสธข้อเสนอเรื่องสันติภาพ
ข้อเสนอจากไหนคะ
จากองค์กรระหว่างประเทศครับ อย่างศาลโลกหรือ ICJ อาเซียน หรือว่า UN
โห อ้างองค์กรใหญ่เลยนะคะ
ครับ แล้วเขาก็ยังอ้างว่ากัมพูชาเนี่ยถูกกล่าวหาแบบไม่เป็นธรรมด้วย แล้วก็มีการอ้างถึงรายงานข่าวต่างประเทศเรื่องผู้เสียชีวิตรายแรกด้วยครับ
โห มีการยกเรื่องนี้ขึ้นมาด้วย แสดงว่าเขาก็พยายามจะทำให้ดูมีน้ำหนักในระดับนานาชาติเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แล้วยังไม่หมดนะ มีการใช้แฮชแท็กด้วย
แฮชแท็กอะไรคะ
ก็ทำนองว่าไทยเริ่มก่อนนะครับ แล้วก็มีโพสต์ที่เหมือนท้าทายแรปเปอร์ไทยตรงๆเลย ประมาณว่ามีแค่นี้เหรอ นึกว่าจะแน่อะไรแบบเนี้ย
โอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วฝั่งไทยว่าไงคะ โต้กลับทันทีเลยไหม
ทันทีเลยครับ อย่างยังโอม หรือคุณรัตพงศ์ภูริสิทธิ์เนี่ย ปล่อยเพลง Diss Track ออกมาเลย ชื่อ Skill Scam Lord
เพลงนี้ดิฉันได้ฟังแล้วแบบว่าเนื้อหาดุเดือดมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ดุเดือดทีเดียว
มีท่อนที่ฟังแล้วรู้สึกเลยว่าผิดหวังมากๆ อย่างท่อนเสียแรงที่คนไทยหลายคนเขารักมึงนี่คือแบบ อื้อหือ
ครับ
มันสะท้อนอารมณ์เหมือนถูกหักหลังหรือผิดหวังมาก
แล้วก็มีท่อนที่แรงกว่านั้นอีก คนไทยเขาอยากจะเอาเท้าไปยันหน้า อะไรแบบนี้คือมันแสดงอารมณ์โกรธออกมาเต็มที่เลย
ๆ ครับผม แล้วก็มีการพาดพิงไปถึงแวนด้าในทำนองว่าเป็นพวกสแกมเมอร์หรือพวกหลอกลวงด้วย
นอกจากยังโอมแล้วมีอิลซิลิกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ILLSLICK ก็ปล่อยเพลงเหมือนกัน ชื่อ The Real สุวรรณภูมิ
เพลงนี้จะต่างจากยังโอมหน่อยคือ เน้นไปที่ความภูมิใจในความเป็นไทยใช่ไหมครับ
ครับ เนื้อหาจะประมาณนั้น แต่ก็มีท่อนที่หลายคนตีความว่าเป็นการตอกกลับแวนด้านะครับ
ท่อนไหนครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็จะมีท่อนประมาณว่า เอาแรปปลอมๆคืนไป เอาชีวิตคนไทยคืนมาเลยทำนองนี้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะก็ตีความได้เหมือนกันนะ กลายเป็นว่าเรื่องนี้มันเป็น rap battle ข้ามชาติกันไปเลย
พออยู่ในสถานการณ์แบบนี้ อารมณ์มันอาจจะนำเหตุผลไปหน่อยหรือเปล่าคะ
อันนี้แหล่งข่าวเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่าการรักชาติเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ควรจะอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลข้อเท็จจริงด้วย ซึ่งก็จริงครับ สถานการณ์แบบนี้อารมณ์มักจะมาแรง
แล้วปฏิกิริยาจากคนอื่นๆล่ะคะ โดยเฉพาะคนไทยเห็นว่าเดือดกันมาก
เดือดจริงครับ ตามข้อมูลคือไม่พอใจข้อกล่าวหาของแวนด้ากันมาก ๆ เลย แล้วก็มีความพยายามจะสื่อสารมุมมองของฝั่งไทยออกไปเยอะเหมือนกัน
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีอย่างเช่นนักเรียนไทยที่รัสเซียทำคลิปเป็นภาษารัสเซียเลยนะ ชี้แจงสถานการณ์ เขาอ้างว่ากัมพูชาโจมตีพลเรือน โรงพยาบาลหมู่บ้านอะไรแบบเนี้ย
โห ไปไกลถึงรัสเซียเลย แล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์ต่างชาติด้วยนี่คะลุคแมทธิว
ใช่ครับ คนนี้เขาใช้แฮชแท็กทีมไทยแลนด์เลยนะ แล้วก็ประณามการกระทำที่เขามองว่าโหดร้าย อย่างวางทุ่นระเบิด โจมตีโรงเรียน โรงพยาบาล
เขามองว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายรุกราน ส่วนไทยแค่ป้องกันตัว
ประมาณนั้นครับ แล้วมันไม่ใช่แค่การสื่อสารออกไปข้างนอกนะ คือภายในประเทศเองเนี่ยก็มีการแสดงพลังสนับสนุนกันเยอะมาก
ค่ะ เห็นมีคลิปจากบุคลากรทางการแพทย์ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ อัดคลิปส่งกำลังใจให้ทหาร แสดงความห่วงใยในช่วงที่สถานการณ์มันตึงเครียดมากๆ ตอนนั้นมีนับถอยหลังรอเวลาหยุดยิงกันเลย
แล้วก็มีที่พัทยา ผู้ประกอบการตรง Walking Street เปิดไฟร้านเป็นสีธงชาติไทย
ใช่ครับ เป็นแคมเปญเปิดไฟส่องใจส่งถึงชายแดน แล้วก็มีประชาชนทั่วไปเนี่ยแหละครับ ติดธงชาติไทยบนรถยนต์กันเยอะเลย
โห แสดงว่าเรื่องนี้มันกระทบความรู้สึกคนไทยในวงกว้างจริง ๆ นะคะ ทำให้เกิดการแสดงออกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันแบบนี้
ครับ สรุปแล้วเหตุการณ์นี้มันก็คือการปะทะกันของมุมมองของวาทกรรม ผ่านตัวศิลปินแรปเปอร์นี่แหละ
ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นความรู้สึกที่อ่อนไหว เรื่องชาติ เรื่องพรมแดนท่ามกลางสถานการณ์ระหว่างประเทศที่มันก็เปราะบางอยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้วโซเชียลมีเดียเนี่ยก็เป็นตัวขยายผลชั้นดีเลยทำให้เรื่องมันกระจายไปเร็วมาก แล้วก็แรงมากด้วย
สิ่งที่เห็นได้ชัดจากข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือ ข้อกล่าวหาที่มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลย ว่าจริง ๆ แล้วใครเริ่มก่อนกันแน่
ครับผม
แล้วก็ปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่มันรุนแรงมากๆ โดยเฉพาะจากฝั่งสังคมไทย
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ยุคนี้ที่โซเชียลมีเดียมันเร็ว มันเข้าถึงคนได้กว้างขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเปลี่ยนรูปแบบการแสดงออก หรืออาจจะไปเร่งปฏิกิริยาความขัดแย้ง ความรู้สึกระดับชาติไปมากน้อยแค่ไหน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีศิลปิน ซึ่งมีฐานแฟนคลับมีผู้ติดตามเยอะมากๆ เข้ามาเป็นเหมือนผู้เล่นคนสำคัญในสนามนี้ด้วย
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากว่ามันจะส่งผลกระทบยังไงต่อไปในระยะยาว